แล้วก็สบายดีพี่น้องพังลาแล้วพี่น้องพังไทยลมพี่น้องต่างประเทศนําที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะแล้วก็สบายดีแยมแรกแรกพี่น้องเอ้ยมือนี้ก็ได้มาตอนค้ำค้ำแรกแรกอลยพี่น้องเอ้ยควานมือนี้กาแม่น้องแตนกันสิพาพี่พาน้องลงลงนองพี่น้องเอ้ยไปหาซ่อนกุ้งซ่อนเนื้อเนาะว่าสิได้หรือบ่เนาะกับว่าแม่น้องแตนก็ไม่ได้มาผู้เดียวแล้วพี่น้องเอ้ยมากับแม่น้องกิบแล้วก็สาวสอนแล้วก็น้องพ่อแม่นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย กาไม่ได้ ung, ันกุ h h ้งชอไม่ได kh ้กุ olo, ้งได้เนลกาพี่น้องไปหาซ่อนเท่าพี่น้องเอ้ยกะว่าสิได้รึบอ่ะเนาะเครื่องอุปกรณ์เขากับพี่น้องเอ้ยสวิงกับกระตาหมานพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วว่านแมนแมน้องกิีบกับสาวซ่อนกับไปก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยกาหรือทุกคนเนาะกามาซ่อนกับพี่น้องก็ไม่ได้ไปซ่อนที่เรือมาหาซ่อนอยู่หน้าค้อยพี่น้องเอ้ยมือนี้นะกะว่าสิได้รึบ่เนาะกาไปติดตามรับซมเดียพี่น้องเอ้ยก่อนที่แม่น้องแต้นจะไปก็แม่น้องแต้นกาขอขอบคุณเอฟจีทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจเนาะแแแมม่่่่นนน้้้อออออองงตกขขบคุณหลายๆเดพพี ก็เลิกเข้ามาเบิ่งไงไมก่กาญอย่าลืมกดไลกดแชร์ไม่น้องแตนเด้เพราะได้มีกำลังใจคลิปต่อไปนะตอนนี้กลับไป,ไปไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาลงหนองก้อนแล้วนะนี่อันนี้กับแม่หนุ่มกินกาญลงมือก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยถืออย,ยู่บอ่ะลายตัวห้อมเดียวก็ได้หลายนะเดี๋ยวคอยกาญลงซ้อนก้นพี่น้องเอ้ยอ๋อสีบีนก็ได้น้อยนี่เดือบสีบีนขวางพี่น้องเอ้ย

thấp <laughs> Khi nhớ bữa tròn bữa phép thì nó ơi <laughs> Khi nhớ thì ơi Khi nhớ lại cung nội Cung lại trong khi nhớ đi đấy nó Bữa lại và tổng nữa cung cầm mình tơ nói chim ăn chim nó áo đây xưa lập thảo nó còn đây thảo tôi nói tôi nhảy kép mất nó ơi 肉，牛肉，牛 บึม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 ขี้ควายนี่ขาวๆอยู่พี่น้องเอ้ยกุ้งน้อยกุ้งเ็กกุ้งใไงปลาโน้อยปลาซิวเอามดเก็บมาบก็บมาบก่อนแต่ก็บมาบเยอะๆหมานอยู่ต้นต้นยังไม่ได้ต้นตอนนี้กะพี่น้องเอ้ยซุมคอยกะขึ้นมาตานองแล้วกะพอดีเมือพี่น้องเอ้ยก่อนเชียนคอยจะเมือกะหายเย้มึงกะตาเขาสอนก็ไม่น้องคีบก่อนเนาะ ตุกตาหมานพี่น้อซื้อกระต่ายหมานเยอะเลยเด้หลายเติมเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งของกระสอสอนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งของกระสอสอนพี่น้องว่าสิได้บ่อหกระสอนกระซำกระได้หลายเติมพี่น้องเอ้ยตาของคอยเด็กพี่น้องเอ้ยมือลุ้นกันดยื่นพี่น้องกะพี่น้องเอยซุ่มคอยกะได้ยัางมือเนาะกะมือพรอมแม่นองเตียนพื่นพวกเราพี่น้องเอ้ย tại này cả p/nơi coi cả day nhàng mòn hơn rồi nó cả đi khám rồi p/nơi ô khoai cả phun thẻ ban nhảy p/n bắc đại tổ nơi điều coi cả ở bưng cung coi lại cung cả day phong tiền có đây lùng béo phác con p cả, cả đâyประมาณ đây, này p กาได้เยินพ่ออ่เนาะก็คือว่าละเม่แต็นหลายคนพี่น้องเอ้ยแม้งแต็นกาต้องอันเสื้อพักกะนลายเสื้อน้ะไม่ลายอะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม้งแต็นก็ลงไปซอยพักก่อนเพราะว่าตอนนี้กาพี่น้องเอ้ยแม่้งแต็นกาได้มาหอดศูนย์แล้วเนาะแม่้งแต็นกาเอาพักก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนีนกะ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพักกับมือนี้กะ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเพราะว่าตัวนี้พี่น้องเอ้ยแม่้งแต็นหากะว่านเนาะพักหอมเนาะ พังหอมพี่น้องเอ้ยหากว่านเพราะว่าพังหอมป่านั้นมันมืดเราก็ไม่ต้องเต้นกวานอีพี่น้องเอ้ยว่านเป็นกินเดินเดินสามเดินสี่นะแต่วันนี้น้องเต้นทะเลาพุ่นมาปุ๊กพี่น้องพักกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพักอันซื้อพุ่นขี้ไปขี้ไก่เนาะเพราะว่าแม่นางเต้นไม่ได้ซื้อผุยพี่น้องเอ้ยเว่าแม่นางเต้นไม่ไม่มากินผุยพี่น้องเอ้ยมักซื้อพุ่นธรรมชาติพี่น้อง ปวดสารพิษ นี่ก็เป็นพักหอมพวกความก็ต้นมันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยก็ต้องอลิดอเบือมาเนาะพักไมมน้องแตนก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็ขึ้นไปไอ้กินก่อนเพราะว่าตะเวนก็ค้ำแล้วพี่น้องนี่พอดีมืดเลยเนาะตอนนี้ก็น้องแตนเพื่อกลังฟักพี่น้องเอ้ย นางปลาตะเレーション้อยแล้วเป็นตอนน้อยๆ้อยนะเดี๋ยวแม่งเตนกะเอาน้ำเสื่อมอกับพี่น้องเอ้ยอ้ยกุ๊กหน่อยเชื่อน้ำไหลกระสมข้าแม่งสมมันแม่งแตนเราอีนาะว่าอันกุ้งน้อยๆ้เชื่อน้ำเปไหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่งแตนกับมอไปขางก่อนเดี๋ยวแม่งแตนกับปุงเคืองกับพี่น้องเอ้ย ทางมอคกับพี่น้องเอ้ยอันนี้เกิดน้องเต้นเป็นตามโมกิพี่น้องเอ้ยสบายดีแต่พี่ตัวโมกิกะสื่อมีหลายพี่น้องเอ้ยว่ายันเพชรนะ คอยกาเสืมพิกพี่น้องเอ้ยเถอะมอเถอะเสลดเถอจังกุกเลยเดี๋ยวมอพุทมยังเตนกาสีเอาพักลงเนาะกับกุ้งเนาะเดี๋ยวตอนนี้กาเม้ังเต้นก็ได้ไปล้างกุ้งกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คอยกาได้มาล้างกุ้งกันล้างป่านเอยกุ้งป่าก็ไม่ได้หรอกมันต้องม่ลายแล้วเพราะว่ามันเสื่อมไมค่อยได้นะเพราะมันขำพี่น้องเอ้ยหนาวเลยนะเกิดมันก็เย็นเลยมันนี่นะ คือว่าไรพี่น้องกีไปก็มีแนวกินได้น็กได้น้อยกะม,มาเอ้อมาแจกอีพี่น้องเอ้ยถ้าเขามีไปหาคือว่าเราไม่มีแนวกินพี่น้องก็ต้องไปหาคู่สาวคู่แรงพี่น้องเอ้ยแนวกินประจำวันเนาะชีวิตประจำวันกนต็ต้องต้องหายุ่งหาก,กินพี่น้อง ถ้าไปไปหาก็ไม่น like ่ากินเะาหาก็คือว่าได้น้อยก็ได้จำเนาะเดี๋ยวลื้นละนั่งเบื้องหน้าเดี๋ยวอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อเริ่มิได้ไปหากินเลยพี่น้องเอ้ยจำแก้วพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเต้นกันม่ต้องเต้นกันหนาวพี่น้องว่าถ้าเราอ้ำน้ำนะพอดีมาแล้วก็ไอยูไอกินเลยพี่น้องเอ้ย กินแล้วยังลงไปอันนำ้ำกุก้งกะได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยล้างแล้วแล้วกะมืัอนี้ไม่น้องเตียนหาก,กินไม่ค่อยได้เลยพี่น้องว่าไปซ้อนขวนแล้วพี่น้องเอ้ยค่ะบ่อนีก็มีนะบ่อนี็คือว่าเรามีพี่น้องเอ้ยบ่อนีหลายกหลาย มื่อเล่นหลายๆก็ได้หลายเนาะเดี๋ยวไม่ต้องเตืนกัเอาไปซื้อหม้อก็พอหม้อพดทธละมอไ <eps Operations? S 1> ม่ต้องเตืนกัพดแล้วพี่น <Position. S 1> ้องไม้งเตืนก็ได้เอาพักลงก่อนพี่น้องเพราะว่าถ้าเอากุ้งเอาเนื้อลงก็ย่านปลานั้นมันหมุนนะพี่น้องเออปลาน้อยที่ค่อยได้มากนะถ้ากุ้งกะซื้อพร้อมเดียวก็ได้เพาว่าพักซุกกับไม้งเตืนเอาปลาลงเนาะพักก็คือว่าแล้วพี่น้องเออซื้อหลายๆเนี่ยมืดพักหลายๆ พราะค no ือว่าละไม story, ่น้องแต่งก็มากินพักกินย่างนี่พี่น้องเอ้ยเวลาแกงซื้อปูซื้อปลาแม่น้องแต่งก็ไม่ได้ค่อยกินเท้าเปล่าว่ามันกินเท่าพักนะนะเดี๋ยวพักซุกหน่อยหนึ่งเมนน้องแต่งก็ได้เอากุ้งเอาปลาลงพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละพักก็ได้หลายเติบแม่น้องแต่ไม่ได้เก็บพักกิชมอันกี่ขมมาซื้อเนาะแกงซื้อกุ้งซือเนื้อเส็บพี่น้องเอ้ยเหมือน หมือ่นคือแกงผักเลยเนาะพี่น,อ <lah od ic conclusions> น้องแม่นางแตนก็นมกอกระผดและผักกะเริ่มจะซุกแล้วพี่น้องแม่นางแตนก็ได้เอ็นเอาปลาลงก่อนเนาะปลาแต่พี่น้องเอ้ปลา,ากุ้งก็ได้ประมาณนี้เนาะกะเสือก,กับพี่น้องเอ้ยเสึกเพราะว่าได้หลายเลยแม่นางแตน,นย,ยังเยอะมาต่ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่ำกุ้งเนี่ยเสพเสพพี่น้องเอ้ยต่ำกรุงอันเชื่อมะเกาะนะคืออันวันก่อนนะแม่นางแตนเอ็ดนเนาะ มแมงเต้นเสียได้เสียได้มแมงเต้นได้กินหน่อยเดียวก็ลงไปงานบุญเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสพเสพเดี๋ยวโรดลงก็พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปลาน้อยมันจะมุนแต่ว่ากุ้งน้ำมันมีมุนด้วพี่น้องเอ้ยวยันปลาน้อยเขาก็ม,มันจะมุนนะเพราะว่าจัางหน่อยกระปุกละเพราะเฮาแกไม่เคยหึงนะเสือหมอก หม้อกระพดประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องแต่งกระซิมมึงก่อนพี่น้องว่าไวจางลูกเข็มนะเพราะว่าเวลาไม่ต้องแต่งได้ซิมคุณเธอไม่ได้คือพี่น้องเมืองจากเธอพี่น้องเอ้ยเว่าไม่ต้องแต่งไม่ได้เคยเนาะเดี๋ยวไม่ต้องแต่งชิมมึงก่อนพี่น้องเอ้ยจางพี่น้องก็ได้เสือเก๋ก็ต้องเพราะว่าเฮาเสื้อพักหลายมันจะจางพี่น้องเอ้ยเสื้อเก๋กน มันก็ยอบลงเนาะเดี๋ยวไม่ต้องแต่กระปงก็พี่น้องเอ้ยแกงหึงก็คือว่ายันป่าเป้ยเนาะเพราะว่ากุ้งเสืออาจจะบ่เปยเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งมันตแข็งเนาะก็ให้น้องแตปิุงพี่น้องเอ้ยลแข็งจ้ะเด้ออันนี้ก็ไม่ต้องแตก็ได้ปุงแล้วลพี่น้องเอ้ยค่อยกไปหาน้ําก็พี่ยังมากตักกินเนาะเพราะว่าแมงแตหนาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็น้องแตเพิ่นก็ได้ตักแกพี่น้องเอ้ย แกงพักมันไม่แกงกุ้งเนาะเพราะมีแต่พักพี่น้องเอ้ยอะไรลงมือกันพี่น้องเอ้ยนีเ่นเลยกลับมาเริ่ม้อพี่น้องมากินข้าวแรกมันเดียวเร่อนีกันเ้ยกุ้งมา Mama, I want to go home now Mama, I love you ว่าตอนนี้กาพี่น้องก็ซุ่มคอยกากินข้าวแรงยาเนาะคอยกาคลิปนี้กาเอาซ้ำนี้พี่น้องก็กาแม่นางแตนกาขอขอบมุกขอบเจอหลายๆเด้อที่ติดตามครับชมซ่องของแม่นางแตียนนะแม่นางแตนกาขอขอบคุณหลายๆเพื่อเข้ามาเบ้างใหม่ๆกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่นางแตียนนีได้พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่นะตอนนี้กาพาบ่าวแล้วน้อยเท่านอนก็พี่น้องเอ้ย